ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดอย่ามาเก่งกับกูปลาทอง I don't care Boston I don't care Boston I don't care USA don't care I care just my life I care just my life I don't care USA เชิด I don't care Boston I don't care Boston I don't care USA I care just my life I care just my life I care just my life
ตบตบตบ ตบ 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 ตบตบอีเพชรมึงต้องตบมือให้ได้ตบตบตบ ตบ ตบ ตบตบตบจำหนามทุเรียนได้ไหม ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลย